ค่ะจะพาไปชม เรือซากเรือนะคะ เรือที่ทำจากไม้ตะเคียนนะคะ ที่กู้มาได้จาก ใต้ท้องทะเลนะคะ ซากเรือโบราณ มีอายุหลายปีนะคะ เป็นไม้ตะเคียน ซาก ที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลเป็นเวลานานก็จะมี เปลือกหอยปะการังเกาะ
ซากเรือที่เอาขึ้นมาจากทะเลใช่ไหมคุณจิต
ค่ะ เป็นทำด้วยไม้ตะเคียนด้วยนะคะ ที่จมอยู่ใต้ทะเลเป็นเวลานาน ก็จะมีพวกเปลือกหอยปะการังนะคะเกาะ
เต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยค่ะ
แสดงว่าอยู่นาน